สวัสดีครับ ผมกฤษฎา ชนาราษฎร์วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ นะครับประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจมี 5 ประเภท ก็มีประเภท 1 ประเภท 2 ประเภท 3 ประเภท 4 แล้วก็ประเภท 5 ที่เรานิยมใช้กันตอนนี้มีประเภท 1 ประเภท 3 แล้วก็ประเภท 5 นะครับ ความแตกต่างระหว่างประเภท 3 ประเภทนี้แตกต่างกันยังไงนะครับ ประเภท 1 จะคุ้มครองครอบคลุมทั้งหมด ในการเคลม ทั้งการชน คุ้มครองรถหายไฟไหม้ คุ้มครองบุคคลภายนอก นะครับ แล้วก็คุ้มครอง น้ำท่วมด้วย นะครับ ส่วนประเภท 3 ประเภท 3 จะคุ้มครองแค่คู่กรณีอย่างเดียว รถเราเขาไม่คุ้มครอง รถเราต้องซ่อมเอง นะครับ ส่วนประเภท 5 ประเภท 5 แยกออกเป็น 2 ประเภท ก็มี 2 พัดกับ 3 พัด หรือที่เราเรียก2บวก3บวก ประเภท2บวก ต่างอะไรกับ3บวกนะครับ2บวก มันจะคุ้มครองเหมือนชั้น 1 มีทั้งรถหายไฟไหม้น้ำท่วม แต่ เงื่อนไขของเขาจะต่างกับชั้น 1 ตรงที่ว่าชั้น 1 เคลมได้ทุกกรณีไม่ว่าจะมีคู่กรณีหรือไม่มีคู่กรณี แต่2บวก ต้องชนรถกับรถเท่านั้น หรือเรียกอย่างหนึ่งคือชนกับยานพาหนะทางบก นะครับ ยกตัวอย่าง สมมุติเราซื้อประกัน2บวก เราขับรถไปแล้วเราไปชนท้ายรถเก๋งอีกคัน อันนี้เข้าเงื่อนไขซ่อมประกันทั้งสองฝ่ายทั้งรถเราแล้วก็คู่กรณี นะครับ เพราะว่ามีคู่กรณี แต่ถ้าสมมุติซื้อ2บวก เราถอยรถออกจากหลังถอยบ้าน แล้วไปชนรั้ว ไปชนกำแพง ของบ้านอีกคันหนึ่ง อีกคนหนึ่ง อันนี้ประกันคุ้มครองนะครับ แต่ไม่ได้คุ้มครองรถเรา แต่คุ้มครอง กำแพงบ้านของคู่กรณี เราสามารถแจ้งเคลมได้ แต่รถเราซ่อมเองนะครับ แล้วทีนี้มาดูเป็น3บวก3บวก3พัดหรือ3พัดที่เรา มันต่างอะไรกับ2พัดนะครับ ต่างกันตรงที่ว่า2พัดมันมีรถหายไฟไหม้ซ่อมรถคู่ซ่อมรถทั้ง2ฝ่าย แต่3พัดตัดรถหายไฟไหม้ออก มันจะคุ้มครองแค่ รถเราแล้วก็คู่กรณี สมมุติว่าเงื่อนไขเหมือนกันครับกับ2พัดก็คือว่าต้องมีคู่กรณีเท่านั้นถึงจะเคลมได้ ส่วน